แก้มน้องปวดหัวเต้นเต้นทำหน้าที่ entertain โอ้ เอาเต้นแล้วเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาเต้นแล้วเต้นแล้ว โอเคตุ๊กลงไลฟ์แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า นึกว่า จะไม่ได้ถึง100พี่โอ้ยดีใจ พี่แดงพี่แดง มาดูน้องด้วย น้องได้100ไลค์พี่แดง มา มงลงอย่าร้องมิสโปรตุเกสฉันจะร้องจริงๆน้องโอ ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้อ่ะเว้ย โอ้ยจะร้องไห้ ว้าย เชฟ เชฟบะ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  3 4 3 4 10 15สูง100 กว่าชอบมาชอบมา ชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา ชอบมา <coughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ย โอ้ยไม่ต้องเอามาคืนเลยทำไมต้องเอามาคืนด้วย โอเคเคไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เชฟนะคะฝากช่องพี่เชฟด้วยนะคะพี่เชฟ ลมอะไรพัดมาค่ะลมอะไรพัดมา ชอบมา <laughs> โอ้ย ร้อน ร้อนมากๆ ไม่เคยได้ไลค์เยอะขนาดนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็เอ้ยพี่เชฟขอบคุณค่ะขอบคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ตุ๊ก หายใจไม่ทัน ดีใจ พี่อ้ำ ขอบคุณพี่อ้ำกิตติคุณทุกๆช่องนะคะแล้วก็ต้นอ้ำ ทุกๆช่อง ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ตุ๊กได้ตุ๊กให้ตุ๊กได้100ไลค์วันนี้ตุ๊กไลฟ์4 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ4 ชั่วโมง สู้นะคะสู้เพื่อจะ ได้หลังคาแล้วก็ได้ยอดไลค์นะคะแล้วก็ได้ความคิดถึง เพื่อนๆได้หยอกล้อกับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะไม่รู้จะพูดอะไรขอมัดรวมนะคะขอมัดรวมนะ ขอบคุณน้องอุมากๆนะคะที่มาอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตั้งนานสองนาน ขอบคุณคุณผัดไทยขอบคุณคุณเชฟ ที่เป็นสมาชิกให้ตุ๊กด้วยนะคะตุ๊ก ก็ คือสมาชิกอะตุ๊กก็สมัครไม่ได้เพราะว่าประเทศโปรตุเกสเขายังไม่ให้สมัครเนาะเป็นบางพื้นที่ที่เขายังไม่เปิดให้สมัคร เพราะว่าตุ๊กสมัครในคอมมันก็เด้ง ในมือถือมันก็เด้ง ตุ๊กก็เลยได้แต่โยนเหรียญให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันสมัครสมาชิกยังไม่ได้นะคะ ก็อยากเป็นสมาชิกให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้ตุ๊กนะคะ แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก โอ้ยมาอีกแล้วแม่ตุ๊กฉันไม่อยากเป็นแม่ฉันอยากเป็นพี่ ฉันยังสาวฉันยังอึมฉันยัง ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ยกมือขึ้นบ๊ายบายค่ะ คุณอ้ามคุณอ้ามเดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยมพี่แก้วก้าวเดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยมทุกคนเดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยม แค่ทิ้งหัวใจไว้หลังบ้านแค่นั้นนะคะ ที่ชุมชนนะคะ ที่ชุมชน ตุ๊กค่อยๆไปนะคะ ตุ๊กก็จะมีพี่สุรชัยซื่อตรงการช่างนะคะ ที่ช่วยเยี่ยมเพื่อนให้ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณ104ไลค์นะคะ ไลฟ์สด 4 ชั่วโมง ได้104ไลค์คือภูมิใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กรุณาค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องอู เต้นจิมมิจิมโมปิดไลค์ค่ะ มา โอเคค่ะ มา อ่ะ อ่ะ จิมิจิโมจิมิจิโมจิมิจิโมปิด100ไลค์ค่ะ100ไลค์ค่ะ ไลฟ์สด4 ชั่วโมงได้100ไลค์เว้ย ตุ๊กโปรตุเกส